มื้อนี้สินำเสนอต้มยำปลานิลครับผม ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ สุผู้สุคนครับผมมื้อนี้ก็หลังจากตื่นนอนครับ เป็นเวลาประมาณเกือบตีห้าครับพี่น้อง ตื่นขึ้นพับผ้าพับแพรครับ เก็บที่นอนเรียบร้อยครับ มื้อนี้ก็ได้ปลานิลมาครับซื้อไปตลาดซื้อมาเมื่อวานนี้ครับผม ก็เลยมาใส่ตู้ไว้ก่อนอื่นเราก็มาล้างผักครับ ล้างผักล้างเครื่องนะครับ เครื่องต้มยำนะครับพี่น้อง ล้างทำความสะอาดดีๆเลยครับ ให้มันเราก็เก็บไว้ให้มันสะเด็ดน้ำนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอามาซอยพี่น้อง ซอยเป็นชิ้นหั่นเป็นชิ้นนะครับ แล้วแต่ชนิดของผักนะครับพี่น้อง อันนี้ล้างไปเรื่อยๆ มีบักเขือเทศตะไคร้ข่าใบมะกรูดนะครับ พี่น้อง หลายอย่างอยู่ครับ เครื่องเทศต้องพอครับสำหรับต้มปลานิลบ่ซั้นมันสิแก้คาวบ่ได้นะครับพี่น้อง รอผักสะเด็ดน้ำพี่น้องเราก็ไปหั่นกระเทียมรอเลยครับ กระเทียมนี่ปอกเรียบร้อยครับ หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเลยครับ พี่น้อง ผมบ่โขลกเอาเด้อครับ ถ้าโขลกเอามันสิรบกวนอ่าพี่น้องข้างห้องครับอ่าเวลาเพิ่นพักผ่อนเนาะครับ มันเช้าอยู่นะครับ ผมก็ซอยเอานะครับ เผ็ดคือกันหอมคือกันครับพี่น้อง หลังจากนั้นก็มาซอยข่าครับ ข่านี่แนะนำให้เอาข่าอ่อนนะครับจั่งค่อยแซ่บครับ เวลายำซดน้ำยำไปนำโอ้แซ่บขนาดครับผม ข่าเสร็จแล้วก็ตามด้วยตะไคร้ครับ ตะไคร้ก็หั่นเป็นชิ้นจั่งซี้ล่ะครับผม ให้มันพอประมาณตามด้วยมะเขือเทศครับ มะเขือเทศเนี่ยแล้วแต่ผู้มักนะครับ ใส่หลายก็ออกรสเปรี้ยวหวานหลายนะครับ ผมใส่พอประมาณนะครับ เพราะว่าเฮ็ดหม้อน้อยนะครับ ตามด้วยผักชีหอมนะครับ หั่นเป็นประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ นิ้วหนึ่งหรือนิ้วครึ่งครับพี่น้อง หั่นไว้หั่นไว้เลยครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเตรียมผักเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง จากนั้นเราก็มาล้างปลานิลนะครับแช่ในตู้ไว้นะครับ ผมก็จะเอาออกมาล้างเกลือนะครับ ล้างเกลือเรียบร้อยแล้วก็ล้างน้ำประมาณสองน้ำสามน้ำนะครับ ล้างความคาวมันออกนะครับ พี่น้อง อันนี้ครับปลานิลเนี่ยครับ ผมซื้อมาตัวเดียวนะครับปลานิลครับ ตัวบักใหญ่เลยครับ มันหยาบๆเลยครับพี่น้องนะครับต้มคือสิแซ่บนี่เอาเกลือโรยลงไปครับ เดี๋ยวผมจะล้างทำความสะอาดด้วยเกลือนะครับ พี่น้อง เพราะว่ามันจะดับความคาวได้ดีนะครับ ก็ล้างไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ล้างน้ำสะอาดนะครับ โคเลโคเลไปจักสองน้ำสามน้ำครับ รู้สึกว่ามันสะอาดแล้วก็พอนะครับ พี่น้อง สุดยอดอีหลีครับปลานิลตัวนี้มันคัก เรียบร้อยแล้วครับผม พอล้างปลาเสร็จครับพี่น้องเราก็ไปข้างหม้อถ่าเลยครับ เติมน้ำเปล่าลงไปนะครับ ผมใส่เกลือประมาณครึ่งหม้อแล้วพี่น้องนะครับปลามันตัวใหญ่ครับพี่น้อง รอหม้อเดือดนะครับ ผมก็เอาเกลือลงไปนะครับ เอาเกลือลงไปก่อนดับความคาวของปลานะครับผม ปลาตัวบักใหญ่เลย ต้มเป็นตาแซ่บอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่งก่อนว่ามันสิแซ่บขนาดไหนนะครับสำหรับฝีมือผมนะครับ เราก็เอาเครื่องเทศลงไปครับสำหรับหม้อกำลังสิเดือดแล้วครับเครื่องเทศบ่ว่าจะเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ เอาลงไปเลยครับพี่น้อง เครื่องเบิ่งเครื่องผมสุดยอดบ่ล่ะ หลายบ่ครับ สุดยอดอีหลีเด้ ย้านมันคาวครับ แต่ต้มแล้วก็คาวอีหลีครับพี่น้องคาวเดียวเบิด <laughs> อ่าตามด้วยผงชูรสครับหม้อเดือดแล้ว แล้วก็ผงนัวครับพี่น้อง น้ำปลานะครับ เกลือผมใส่ก่อนหน้านั้นแล้วก็น้ำมะขามเปียกนะครับพี่น้องใส่ลงไปเลย ค่อยใส่นะครับพี่น้องบ่แซ่บเราก็เติมเอาเนาะคันเราหนักทีเดียวมันสิแก้ยากนะครับ ผมก็ รอหม้อเดือดคักๆซิมเบิ่งมันแซ่บก็เอามะเขือเทศลงครับ ตามมะเขือเทศแล้วก็ตามด้วยอ่า ปลานิลครับ นี่ครับที่ล้าง ไว้นะครับ ตัวใหญ่บ่พี่น้องสุดยอดอีหลีเด้ ผมว่านะครับเอาลงเต็มหม้อพี่น้องคุเละคุเละคนบ่ได้เลยว่าซั่นเถาะ ต้องปล่อยทิ้งไว้จั่งซี้ก่อนนะครับ นี่ครับหม้อเดือดแล้วครับ นี่คนบ่ได้เลยย้านปลามันเละนะครับพี่น้องต้องคอยประคองเอานะครับเราก็ซิมเบิ่งน้ำแซ่บบ่แซ่บบ่บ่แซ่บเราก็เติมอีกครับ บ่นัวบ่ใส่ผงเข้าไปอีกครับบ่ว่าผงแซ่บผงนัวใส่เข้าไปเลยพี่น้อง เราก็ซิมไปเรื่อยๆครับ พอน้ำเครื่องอิหยังมันออกน้ำมะขามออกน้ำมะเขือเทศออกนะครับ มาชิมรสชาติเบิ่งก็ คันมันแซ่บก็โอเคเลยครับพี่น้อง แต่ผมก็ว่าแซ่บแล้วล่ะบ่ทันเปรี้ยวเอาน้ำมะขามลงอีกเลยเอาลงเอาลงเบิดเลย นะครับ น้ำมะขามเพราะ มันบ่เปรี้ยวแหมพี่น้องหม้อใหญ่นะครับ เฮ็ดหลายมื้อนี้ พอแซ่บแล้วก็ตามด้วยล่ะครับ หัวหอม ชีฝรั่งนะครับเอาลงไปแล้วก็รอมันยุบครับผักสุกก็ตามด้วยใบกะเพรานะครับที่เด็ด คือเก่าครับผมมักใส่ใบกะเพราแซ่บเดะพี่น้องมันจะหอมบักคักเลยว่าพี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อบ่เชื่อผมถ้าผู้ใดมักก็สุดยอดแล้วครับ แซ่บอีหลีคันผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่ก็ได้ครับ แต่ สูตรผมต้องใส่ครับเพราะว่ามัน ทั้งหอมทั้งเผ็ดดีครับ สุดยอดอีหลีพู้นแหล้วยกนิ้วพร้อมนะครับพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ครับผม ฝาก กดไลค์ให้แหน่เด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปครับพี่น้อง พู้นน่ะปลานิลตัวใหญ่เลยครับเฮ็ดไปกินหม้องเฮ็ดงานครับพี่น้อง นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ
บอกแล้วพยายามหนี